มาดูเจ้า Isuzu FYH Euro 5 Max 349 แรงที่อู่วันชัยเพชรบุรีกัน นี่ดูสีหลังคากระบะนะ เป็นไง สไตล์อู่วันชัยอะ แข็งๆเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เห็นชัดหน่อยปลายท่ออย่างเท่เลย เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังช่วงท้ายคลิป นี่ฝั่งเทอร์โบนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูเจ้า Isuzu FYH Euro 5 Max 349 แรงที่อู่วันชัยเพชรบุรีกัน คันนี้เลย สีขาวมุกชมพูไดมอนด์เป็นไง สวยไหม อารมณ์เหมือนจะแบบเขียวๆหน่อยเนาะมันออกเขียวหน่อย แต่เอาจริงๆมันก็ออกประมาณ 3-4 เลย ขาว เขียว ชมพู ประมาณนั้น นี่ครับ ผมขอบอกเลยว่าคันนี้เป็นคันแรกเลยนะ เป็น 349 แรงคันแรกของอู่วันชัยเลยที่ว่าเป็นตัวเดียว เพราะว่าคันอื่นนี่ครับ <laughs> พ่อแม่ลูกเลยลูกบัว นี่ครับ ดูทรงดิ เป็นไง ทีมงานเจ๊จรัญ88 นะครับ อู่วันชัยเพชรบุรีจัดให้ครับ คันนี้บรรทุกผักผลไม้วิ่งล่องนะครับ กระบะยาวประมาณ7เมตร60 เป็นกระบะมิเนียมเต็มใบครับ แต่งแบบจัดเต็มเลยฮะ เต็มคาราเบลเลยของอู่วันชัย แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะยกหัวเก่งให้ทุกท่านนะครับ ชมเครื่องกันเผื่อบางท่านเนี่ย ยังไม่เห็นตัวเครื่องนะครับของ FYH พวก 349 อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น FXZ GXZ หรือว่า FYH นะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ก็จะเป็น 6UZ1 349 แรงม้ารถแต่ว่าแรงบิดเท่าเดิม แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูงานตกแต่งงานต่อกระบะกันความแข็งแรง แล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของอู่วันชัย นี่เลยครับ แดดตอนเที่ยงวันนะฮะสาดกับสีรถเนี่ยทำให้รถเนี่ยดูหล่อขึ้นมาแบบหลายพันเท่าเลย แปลงหน้าเป็น Isuzu Giga ครับ จากหน้าเดิมนะฮะ หน้าเดิมแปลงหน้าใหม่ครับ บอกเลยว่าหล่อขึ้นเป็นกอง นี่นะครับ ทีแรกนะครับ รุ่นใหญ่แปลงหน้าได้ ตอนหลังรุ่นเล็กอย่างเช่นพวก Isuzu FRR 210 ก็มีคนแปลงแล้ว โอ้โหเวลาแปลงหน้าแล้วนี่มันดูอวบอิ่มนะ หลายคนชอบเพราะว่าความเต็มความอวบของลายเส้นของซีหน้าเนี่ย แล้วก็รูปลักษณ์ลายเส้นความโฉบเฉี่ยวของกันชนในรุ่นจีก้านะครับ มันดูเต็มนะครับ มันดูเต็ม มันดูแบบ smart มันดูแบบเท่กว่าประมาณนั้น นี่ครับคันนี้ก็ผมว่า ยื่นกำลังสวยเลยกำลังดีเลยประมาณ1ฝ่ามือมาตรฐาน ก็ถือว่ายื่นเยอะนะ ยื่นเยอะแต่ว่าผมว่ามันกำลังหล่อเลยแนวไทยๆนะ ชุบโครเมียมนะฮะ เงาวับเลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าเดิมติดรถ เนี่ย Isuzu 360 Euro 3 ตัวท้ายนะ หรือว่า Euro 5 เนี่ย ที่ว่าเป็นพวกตระกูล 6UZ อ่ะ เขาก็จะให้ไฟหน้าตัวนี้มา เนี่ยตัวเนี้ย ก็เป็นไฟต่ำ LED นะไม่ใช่ LED หมดเลยนะแต่ว่าไฟสูงก็เป็นหลอดไส้เหมือนเดิม นี่ครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยว โลโก้เงาเงา นี่ครับบนสีที่ สวยๆเลยนะบนสีตัวรถที่สวยๆ นี่ดาวแล้วก็โลโก้รุ่นกิก้า เบ้าบันไดเลขครับ โอ้โหนี่ S304 นี่ครับ304น็อต304นะน็อตเลด เงาแวบเลยครับ บันไดสองขั้น นี่เป็นไง มีบันไดข้างแคปด้วยนี่ครับ เป็นบันไดเลดนะฮะเงาเงาเลย บางคนสงสัยนะแต่งขนาดเนี้ย จะไปวิ่งอะไรเขาก็วิ่งล่องนี่แหละครับแต่ว่ารถแต่งประมาณเนี้ยเหมาะกับคนที่รักความสะอาดหมั่นดูแลรถนะ มีคนเม้นอยู่ในช่องผมถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองดูแลไหวนะครับเขาก็จะแต่งเยอะประมาณนี้แหละเขาก็จะแบบ ล้างให้มันเลี่ยมนะเวลารถเลอะอะไรประมาณเนี้ยบางคนที่แบบว่า รักรถมากๆเนี่ยไปวิ่งงานมานะครับกลับมาบ้านเนี่ยวันหนึ่งล้างรอบหนึ่งแล้วก็กลับวิ่งงานใหม่ก็คือทำประมาณเนี้ย ทุกวันเลยครับ เมื่อก่อนนี้ก็ได้เห็นก็ที่เพชรบุรีนะก็บ้านเพชรสาครบ้านนี้คือเป๊ะจัดเลย ครอบแคปครับ อย่างเงานี่ครับโหนี่สีชมพูมุกออกชัดมาก กองอากาศนะครับครอบกอง เลดลาย VP เลี่ยมหมวกลู่ลมเลดลาย VP ครับ ตัวกระบะนะครับกระบะก็เปิดข้างด้านหน้าได้มีประตูเปิดข้างอยู่ เป็นเลดหมดเลยนะครับพื้นเลด ประมาณนี้แผงหน้าเลดพื้นเลด นี่มีตรงนี้ครับกันน้ำซึม กันน้ำรั่วซึมฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายมีเนียมแต่ว่าปูเลดด้านใน นี่ เป็นไง พื้นเลดนะ S304 เลด304เลยเนี่ยที่อู่ชัยก็ใช้เนี่ย เขาใช้ของดีเลยเนี่ยครับอย่างน็อตด้านข้างเนี่ยน็อตเลดหมดเลย กรก็จะเป็นกรเลดน็อตเลดนะ เป็นไงสุดไหม เนี่ย เกะหน้าครับนี่ครับเจจรัน88นี่บางตรงก็เป็นเลดลายเกล็ดปลานี่แล้วก็หุ้มอันนี้สุพรรณหงส์สไตล์อู่วันชัยเลยนะมีโลโก้เบนซ์อยู่นี่ดูสีด้านข้างกระบะนะเป็นไง สีขาวมุกชมพูไดมอนด์นะฮะนี่ครับ ออกชมพูชัดเลย แล้วก็จะออก ขาวและเลือกเขียวประมาณนั้น โคตรสวยเลยครับโคตรสวยเลย สวยมากๆดูเราข้างกันครับผมเราข้างฝั่งขวานะฮะเป็นราวข้างแบบเนี่ยเป็นเลดลายเกล็ดปลาญี่ปุ่น ขาเนี่ยเป็นเลดอันนี้ก็จะเป็นเบ้าไฟ ราวข้างนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นงานเจ็ต ไฟดาวเจ็ตญี่ปุ่น เนี่ยงานญี่ปุ่นเลยเนี่ยเบิกญี่ปุ่นเลย ทับทิมด้วยทับทิมก็โคอิโตะครับทับทิมแท้ญี่ปุ่นเลย Japan เลยตีคำว่า Japan อยู่บนตัวทับทิมเลย หลังเครื่องมือเลดอู่แถมให้นะฮะอันนี้ เนี่ยเป็นไง ดูราวข้างตรงกลางนี่ ราวข้างบังถังลมกับหม้อแบต นี่ครับ เป็นไง โอ้โห3ชั้นนะครับตรงกลาง3ชั้นท้าย2ชั้น เลดลายเกล็ดปลามีไฟราวข้างนะครับไฟญี่ปุ่นนะฮะ ไฟญี่ปุ่นของแท้เลยเนี่ย โอ้โหนี่ปลายท่อออกข้างละ2ปากออก2ฝั่ง ขวา2ท่อ ซ้าย2ท่อ เท่ากับว่าออกทั้งหมด4ท่อโดยใช้หม้อพักเดิมนะครับ รุ่นนี้ยูโร5นะครับ จะเป็นหม้อพักที่ใช้ catalytic นี่ดูเลยนี่ครับ ถ้าเกิดว่ายูโร5นะครับหม้อพักสังเกตได้ง่ายมากหม้อพักก็จะมาทรงนี้ โดยการเดินท่อนะฮะ เป็นท่อเลสนะครับ ออกจากหม้อพักมาเนี่ยเป็นท่อเลสเลยนี่ครับ3ทางตรงนี้ แล้วก็แยกออกซ้ายขวาเป็นไง ปลายท่ออย่างเท่เลยเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังช่วงท้ายคลิป ดูบันท้ายกันทุกคนบันท้ายนะฮะ ไฟท้ายตัว C ครับ ไฟท้ายตัว C อย่างหล่อเลย สวยมาก นี่ อู่วันชัยเพชรบุรีวันชัยโอ้โห ได้ทรงได้ทรง นี่ฝาท้ายก็เอกลักษณ์อู่วันชัยเลย ทรงแบบสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด นี่แล้วก็อารมณ์เหมือนมี layer ซ้อนกันหลายชั้นนะอันนี้นะอู่วันชัยก็จะสไตล์ประมาณนี้แหละครับเอกลักษณ์เขาเลย ฝั่งซ้ายประมาณนี้ครับ นี่ ที่บังฝุ่นมีทับทิมแผ่นเลดแล้วก็ดาวนี่ครับชุดใหญ่เลย สไตล์แต่งเต็มของอู่วันชัย นี่ทับทิมห้อยหลัง เอกลักษณ์เลยนะเนี่ย อู่วันชัยนี่เขาก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็จะเป็นทับทิมดวงใหญ่ กระทะล้อชุบโครเมียม ครอบน็อตครอบดุมรูปดาว โอ้โหยางบิดโตนนะ รัดด้วยยางบิดโตนที่ติดไปกับป้ายแดงนะ สีกระซีอันนี้เขาสาดให้ใหม่เลยนะสีกระซีเนี่ยซีกซ้ายนี่ครับโอ้โหถังน้ำมันนะเป็นซีกที่ เป็นที่อยู่ของถังน้ำมันนะครับ ท่อไอเสียออกด้านข้างนะครับนี่เป็นท่อเลดเป็นปลายเลด ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวแยกเนาะท่อเมนมานะนี่ครับ มาอันนี้ก็ท่อเมนอันนี้ประมาณสัก3 นิ้วครึ่งได้ไหมใกล้เคียงนะดูแล้วประมาณ3 นิ้วครึ่งก็อยู่นะ แล้วก็มาตรงนี้ เข้ากล่องอันนี้แล้วก็แยกออกปลาย2ปาก นี่ถังน้ำมันอลูมิเนียมครับอ๋อนี่หม้อพักไอเสีย หม้อพักไอเสียของ FYH นี่ จะอยู่ติดกับถังน้ำมันเลยเนี่ยแต่ว่ามีตัวกั้นอยู่นะเห็นไหมมีตัวกั้นอยู่ นี่แหละครับประมาณนี้ ซึ่งหม้อพักตัวเนี้ยน้ำหนักนี่น่าจะเยอะได้การนะ น้ำหนักน่าจะเยอะได้การดูแล้วเนี่ยผมเคยไปยกของรถญี่ปุ่นมาที่ว่าเป็นโดมิเนเตอร์นะ เครื่อง A05C อ่ะโอ้โหหม้อพักลูกน้อยแต่น้ำหนักเยอะมาก น้ำหนักเยอะมากเลยอ่ะมาดูงานโครงสร้างกระบะกันครับว่า คันนี้นะครับโครงสร้างกระบะอู่วันชัยนะครับเขา ทำไว้ประมาณไหนเนื้องานความแข็งแรงนะครับแล้วก็การเก็บงานนี่เลยครับด้านใต้นะครับโอ้โหนี่เขา เก็บสีให้เลยนะนี่ครับ เขาเก็บสีให้เลย สาดสีนะครับสาดสี สาดสีลงบนตัวกระดูกอะตัวโครงสร้างอะนะครับเนี่ย คัสซีเทียมนะครับ พาดประมาณนี้เลย ใช้สาแหลกรัดแล้วก็มีน็อตจับด้วยนะฮะ โอ้โหดูการเชื่อมนะฮะ แน่นๆเลยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเหล็กรางหล่อนะครับเหล็กรางหล่อ นี่ครับ มีปีกรับ มา สไตล์อ้วนชัยอะ แข็งๆเลยครับนี่ครับตรงนี้ก็เห็นชัดหน่อย ชัดแจ้งเลยตรงนี้นะ เนี่ยอันนี้ก็เหล็กฉากจับ พื้น ก็หนาอยู่เนี่ยพื้นอะ เนี่ยเหล็กรางหล่อเลยเนี่ยไม่ใช่รางพับนะเนี่ยเหล็กรางหล่อเลยแข็งเลยครับ เนี่ยมีปีกจับทุกอันเลยเนี่ย โอ้นี่ครับ นี่ดูจากมุมซ้ายนะครับโอ้โหพ่อรูปหล่อเลยนะ โคตรสวยเลยครับ มาเดี๋ยวมาดูภายในกันแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ทุกท่านได้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่าเสียงเครื่องพี่เขาเนี่ยประมาณไหนนะฮะ โอ้โหนี่ ดูบันไดทางขึ้นกัน นี่ อันนี้อวนชัยทำไว้ให้ใหม่นะ ปูปิเลตตีนเป็ด เลตตีนเป็ดเลย เบาะลมเนาะ นี่ อ๋อมีตัวปรับไฟหน้าด้วยเหรอ อันนี้ก็สวิตช์ diff lock เนาะหรือว่าเข้าสองเพลาตั้งรอบ ตัดหมอก ประมาณนี้ง่ายๆ นี่ มีจอ LED ตรงนี้ อ่ะติดเครื่องครับ
เทเลเทค สวัสดีค่ะ
เทเลเทค ระบบเทเลเทค ปลายท่อได้ยินเสียงอะไรปะเนี่ย โอ้โหกลิ่นไอเสียนี่ก็ตามแบบฉบับของแคทแหละครับ กลิ่นก็จะแบบฉุนหน่อยแต่ว่ามันฉุนน้อยกว่าแอดบูนะ ถ้าแอดบูเนี่ยคือฉุนกึกเลยนะแอดบูนะแอดบูนี่คือแบบอยู่ข้างเนี่ยกลิ่นฉุนโชยมาเลยแต่ว่ามันไม่ใช่กลิ่นฉุนแบบไอเสียมันกลิ่นฉุนแบบ แอดบูมันเลยประมาณนั้นน่ะเพราะว่าแอดบูเนี่ยเป็นยายูเรียแต่ว่าแคทเนี่ยก็คือเป็นทองคำขาวที่ว่าทำปฏิกิริยากับไอเสีย เดี๋ยวลองฟังเสียงท่อเดิมหน่อยดิเป็นไงมั่ง เร่งไม่เยอะฝุ่นท่วมครับ แต่ว่าสังเกตดูนะ เสียงชึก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 หายนะ เสียงชึกชึกก็มีแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวยูโร3เนี่ยที่ว่าเป็นเทอร์โบลมอ่ะเป็นกระบอกยิงลมอะนะเสียงมันจะมีเพราะว่ามันจะเป็นเสียงไอตัวกระบอกอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเดินท่อตรงอะเสียงน่าจะแบบโบไฟฟ้าญี่ปุ่นเลยประมาณนั้น เสียงก็จะแบบแซ่ๆหน่อยเพราะว่าปลายท่อเดิมก็ยังมีเสียงแซ่อยู่ 6UZ เหมือนเดิมนะครับ 6UZ ม้ารถเหลือแค่349แรงแต่ว่าแรงบิดเท่าเดิม รถบรรทุกเราใช้แรงบิดนะไม่ใช่แรงม้าแรงม้านี่ใช้หลังถนนแต่ว่าการบรรทุกการฉุดลากการดึงเนี่ยใช้แรงบิดเป็นหลัก เกียร์ก็เป็นเกียร์เดิมครับเป็น ZF 9 รอบครึ่งออกประมาณ 1.3 ปลายๆ ก็ไม่ถึง 1.4 ดีแล้วก็เฟืองท้ายอย่างที่บอกว่าเป็น 839 ตัวนี้ FYH เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ทันใจอยากให้รอบเบาอีกก็ลดเฟืองท้ายลงได้ลองฟังเสียงแบบใกล้ๆผมว่าเสียงเนี่ย ถึงแม้ว่าเป็นพักเดิมแต่ว่าเสียงเนี่ยก็ไม่เหมือนกับตัวยูโร3ไม่เหมือนนะ ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ พักเดิมด้วยกันเนี่ยนะเราเทียบจากเสียงพักเดิมเนี่ยด้วยกันเสียงจะไม่เหมือนกัน ยกหัวแล้วครับประมาณนี้เลยนะฮะยกประมาณหนึ่งพอไม่ต้องเยอะไม่ต้องยกเยอะมาก นี่ ตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือฝั่ง ID ท่ออันนี้ก็ยังเหมือนเดิม นี่อันนี้เหมือนจะมีตัวดักไอด้วย นี่ฝั่งเทอร์โบนะครับ เทอร์โบไฟฟ้า ส่วนตัวโครง ID นะครับโครงดูดอากาศ RHG G7 G7 แต่ว่าถ้าเป็นพวกเครื่อง E3C จะเป็น RHG8 ก็จะเป็นเทอร์โบจากแบรนด์ IHI นี่ครับเทอร์โบแปรผันปรับคีบด้วยไฟฟ้า step motor นี้ เป็นมอเตอร์ปรับนะฮะ เนี่ยประมาณนี้ ตัวท่อดูดท่ออัดนี่ก็ดูทรงเหมือนเดิมนะเอาจริงๆน่าจะเหมือนเดิม ปั๊มหัวฉีดผมว่าแรงดันน่าจะเยอะกว่าเดิมไหมไม่มั่นใจเดี๋ยวต้องรอดูนะอันนี้ต้องรอดู นี่ตัวคอท่อนะครับ ก็อยากได้ยินเสียงแบบเดินตรงมากเลยนะว่าเสียงเป็นยังไงนะ นี่ครับ Isuzu 260 Euro 5 นะครับที่หลายคนน่าจะติดปาก แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็น Isuzu 319 แรงละโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะสนใจงานต่อกระบะงานตกแต่งสวยๆนะครับอู่วันชัยเพชรบุรีนะครับ ติดต่อให้ตามนี้เลยฮะทั้งเพจแล้วก็เบอร์โทรนะฮะโอเคเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ